สวีดัสสวัสดีครับผม สวัสดีไปทางเห็นแล้วก็ทางยูโฮมนะครับ มามาดู เจ้าคนปู่อีกคันหนึ่ง เอส เอช สองร้อย เอฟ ทู เห็นอยู่วะ ขุด ต้นขุดเสา ขุดเสาต้นแก้วมังกรออกครับ ลบแก้วมังกรออกแล้ว ทีนี้เอาเกียร์เสาออก เพราะว่ารถแห่ดันออกไม่พี่น้องหักเบิด เลยต้องได้ใช้แมคโครครับ มันปีศาจ โอ้ แสดงว่าเสาฝังลึกอยู่ครับเนี่ย ขุดเสาออกครับผม ไม่ได้มาถ่ายดูการทำงานครับ ถ่ายดูพอสังเกต อดีตที่ยังมีลมหายใจครับผม ตะกรุดรุ่นในตำนาน ซื้อต่อนอกมาสมัยนั้นก็สองล้านเลยพี่น้องเนี่ย โอ้มันสามสิบปีแล้วครับเนี่ย อยู่นี่มาเนี่ย นี่เนี่ยสามสิบปีแล้วครับ ทุ่งนาเขานอกสมัยนั้นครับผม ล้อของแฮกเตอร์แค่เก้าพันหกสี่ผมเลย ขับโดยป๋าเดือน ไหนดูใกล้ๆเลยพี่น้อง ช่วงเอาช่วงเอาเลย โอ้ผมสิได้แต่ละเสาพี่น้องผมสิได้แต่ละ ถอยครับถอย ฟันปีศาจ โอ้ ไม่ตัวเนี้ย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม สวัสดีครับ